กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับคุณไพศาลพืชมงคลคุณไพศาลครับท่าทางจะไม่ใช่มวยล้มละนี่นี่ข่าวเพิ่งออกเลยสิริกัญญาคุณไพศาลรู้จักใช่ไหม
รู้จัก
ฝ่ายค้านนะเขาบอกเอ้ยไม่ประเด็นชั้นสิบสี่มาแน่นอนเดี๋ยวจะไล่เช็คบิลเลยว่านายกไปปูนบำเหน็จใครที่ช่วยพ่อเขาบ้างโอ้เป็นไงฟังแล้วดีไหม
ดี
ขอให้เต็มหมัดไหม
ใช่
<laughs> คิดว่าเขาจะซูเอียไหมเรื่องชั้นสิบสี่
คือชั้นสิบสี่เนี่ยคงสู้เอียไม่ได้นะครับเพราะมันดังเพราะถ้าไม่พูดเนี่ยเสียคนเลยนะฝ่ายค้านเนี่ย
เสียทั้งสุนัขเสียทั้งแมวเลยใช่ไหม
เสียเสียทั้งทั้งสองอย่างเลย <coughs> ครับ
เสียหมดเลย อ่า
แต่ที่สำคัญวิธีที่ไม่พูดก็คือญัตติตกไง
อ่าคือถ้าเข้าไปในสภาสมมุตินะถ้าได้อภิปราย
ครับ ครับ
คุณไพศาลก็บอกว่าเอาล่ะพ้นความอัปยศไปได้
ครับ
แต่ถ้าไม่พูด
เน่าเลย
เน่า
เน่าเลย
<laughs> คือแต่ละเรื่องคุณต้องพูด
คือฝ่ายค้านนี่เวลานี้คุณอย่าคิดว่าคุณทำงานสบายนะถ้าคุณอย่าคิดว่าประชาชนโง่เขาจับตาคุณอยู่ในหลายเรื่องนะครับ
อืม
อย่างเรื่อง เรื่องระหว่างประเทศเนี่ยคุณก็มีชนักติดหลังอยู่เยอะแยะนะครับว่าคุณทำงานโดยอิสระ ยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศไทยหรือว่าคุณยืนอยู่กับผลประโยชน์ของชาติใด ของต่างชาตินะ
เช่นเช่นเช่น
เช่นกรณีอุยกูเนี่ย
อ่า
อุยกูถูกขังอยู่ตั้งสิบเอ็ดเดือนนะครับแล้วเขาเกิดที่เมืองจีนสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีอืม
เขาเป็นคนจีนเกิดเมืองจีนญาติพี่น้องอยู่เมืองจีนขังอยู่สิบเอ็ดปีจนกฎหมายขังอะไรไม่ได้แล้วต้องเอามาฝากไว้ที่ตมสวนพลูแล้วคุณจะให้ขังตลอดชีวิตได้ไง แล้วคุณไม่เคยพูดสักคำหนึ่งพวกนี้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน <coughs> พอรัฐบาลจีนขอตัวไปรับรองความปลอดภัยส่งไปเนี่ยคุณบอกนี่ละเมิดสิทธิมนุษยชนคุณบ้าเปล่า
เอาก็เขาบอกว่า โทษนะสสพรรคที่เขาบอกว่าตอนนี้เพื่ออุยกูเพื่อพม่าอะไรเงี้ยเขาขนานนามกันน่ะ
ตอนนี้เขาด่าฝ่ายค้านกันทั้งประเทศในเรื่องอุยกูเนี่ย
ก็เขาบอกว่าพวกนี้ไม่อยากเต็มใจไม่กลับไปจีนไม่อยากกลับไปจีนอยากไปตุรกีอยากไปนู่นไปนี่จริงไหมจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริง
ผมเนี่ยเกี่ยวข้องเรื่องนี้ทำเรื่องนี้มาสองรอบแล้ว
อ่า
รอบแรกห้าสิบแปดคนนั่นแหละผมก็เป็นคณะประสานงาน
ฮะ
รอบนี้ผมก็แอบประสานงานให้เขาอยู่
ฮะอ่านี่เรื่องอุยกูนะแต่ล่าสุดสดสดร้อนๆ
อุยกูครับ เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาสวนเขาสวนคุณไพศาลเลยนะสสอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้สวนผมหรอกครับเขาก็เกรงใจอยู่ไม่ได้มีอะไรกัน
แต่ประโยคที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเดือดเลยโมโห
แล้วก็ด่าฝ่ายค้านเนี่ยยับเยินเนี่ยไหมไปดูดิครับ
คือแทนที่จะประนามโจรก่อการร้าย
คุณด่ารัฐบาลไทยเฉยๆด่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วดันเป็นนายแบกบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบเขาที่จะต้องรับผิดชอบชีวิต
การการที่เขามา ก่อวินาศกรรมนะครับฆ่าทหารฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐฆ่าประชาชนเนี่ยคุณบอกเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
ใช่
แต่ว่าเป็นหน้าความรับผิดชอบของรัฐบาลอย่างนี้คุณพูดแทนใครอ่ะ ประชาชนเขาไม่โง่เขาฟังออกนะครับว่าคุณเป็นปากเสียงให้กับใครอยู่
ฮะ
นั่นเขาเลยด่าคุณยับเลยเนี่ยคุณไปดูดิครับคุณอย่าคิดว่าคุณเป็นวีรบุรุษนะครับคุณเป็นอาชญากรไปแล้วนะวันนี้
อ่า
เป็นพวกอาชญากรไปแล้ว
คือ คือการทำหน้าที่สสเนี่ย
ครับ
มันจะต้องคำนึงถึงเงินภาษีอากรที่กินเป็นเงินเดือนว่าเป็นเงินของประเทศไทย
คือคุณต้องคิดถึงว่าความถูกต้องอยู่ตรงไหนก่อน
อืม
การที่ผู้ก่อการร้ายผู้คนร้ายนะครับมาวางระเบิดให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตให้ประชาชนบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยไอ้นี่โดยศีลธรรมโดยกฎหมายมันก็ผิดอยู่แล้วตามตานะครับแล้วคุณบอกเขาไม่ต้องรับผิดชอบไม่เคยวิจารณ์ไม่เคยประนามเขาสักคำเดียวกลับมาวิจารณ์ในพวกที่ถูกเขาฆ่าว่ามาทำไม่ถูกต้องแล้วมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยต้องไปสู้ฮกไปสู้เอียกับพวกนั้นอีกอันนี้คุณทำอะไร แล้วคุณ
แบบนี้ ถ้าประชาชนขนานนามว่าไอ้สส ประเทศนี้ประเทศนี้ไอ้สสใจอย่างนี้ก็ไม่ผิด
ก็ก็ไปดูนะครับเขาด่าคุณยังไงมั่ง
อืม
แล้วคุณอย่าคิดว่า คุณเป็นวีรบุรุษนะครับหลายเรื่องแล้ว
อืม
คุณไปเที่ยวประนามชาติโน้นชาตินี้เขาเนี่ยซึ่งเขารู้ว่าเนี่ยนี่คุณรับรับจ็อบจากใครมา
ฮะ
คุณรับจ็อบจากประเทศไหนมาเขาก็รู้กันนะเขารู้เชี่ยนเห็นชาติคุณหมดแล้ว
ครับ
ก็ถึงแฉถึงด่าคุณอยู่ทุกวันนี้ เพราะในเรื่องนี้ผมเองก็ไม่ไว้ใจพรรคนี้นะครับ
อืม
ในเรื่องที่คุณทำตัวเป็นปากเสียงให้กับต่างชาติรับใช้ผลประโยชน์ต่างชาติไม่คำนึงถึงประโยชน์ของชาติของเราเนี่ยอันนี้ผมไปติดใจมาก
คิดว่าเขาจะเอาเรื่องก่อความไม่สงบเนี่ยเข้าไปอภิปรายไหมถ้ามีโอกาสอภิปรายฝ่ายค้านเนี่ยจะเอาเข้าไปไหม
เขาเขาเอาแล้วผมว่าคิดว่าจะถูกสวนนะครับ
โดนสวนไหม
โดนสวน
<laughs> เละเทะ
ใช่
แต่เห็นบอกว่าเขากำลังจะพยายามโยนความผิดเดี๋ยวนะคุณผู้ชมต้องแยกประเด็นก่อนเขาพยายามโยนความผิดว่าก็เพราะนายทักษิณลงใต้ไงมันถึงเกิดเหตุความรุนแรงเขาพยายามโยนอย่างนี้
มันเกิดมันเกิดมาตลอดแหละครับ
อ่า
และนั่นคุณไปเชื่อมงเองต่างหากล่ะเขาไปเขาไปขออภัยคนใต้แล้วเขาไปก็เพื่อจะแก้ไขปัญหาภาคใต้เนี่ยมันผิดตรงไหน
อืม อืม
แต่เนี่ยนี่ไอ้ที่ระเบิดฆ่าคนตำตาเนี่ยคุณกลับว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบไม่ผิด และคนที่ถูกฆ่าตายผิดในเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่า
แล้วคนตายนี่ก็เป็นทั้งเจ้าหน้าที่เป็นทั้งประชาชนคนไทยนะครับ
ประชาชน ท่านประชาชนพี่น้องสามจังหวัดคุณจำไว้นะครับ ว่ายามที่พี่น้องคุณถูกวางระเบิดตายเนี่ย มีใครมาด่าพวกคุณ และมีใครไปปกป้องไอ้พวกคนร้ายคุณจำไว้
อืมนะครับ
แล้วเลือกตั้งคราวหน้าก็ได้ลงบัญชีกันต่อไป
ฮะแต่ทีนี้เอาล่ะเราวกกลับมาในมุมของบ้านเมือง การที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หก เจ็ด แปด เก้า จุดจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตถึงห้ารายเนี่ยเขาว่ากันว่า เป็นความพ่ายแพ้ของรัฐบาลแพทองธารจริงไหม
คือวันนี้ถามว่ารัฐบาลนี้ใครดูแลรับผิดชอบด้านความมั่นคงของประเทศ
ถามผมใช่ไหม
อ่า
อ่าสมมุติสมมุติถามผมคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมดูแลตำรวจใช่ไหมครับแล้วถามว่า
ดูแลทหารสิ
แล้วถามว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน มีผลงานอะไรบ้างที่จะรับผิดชอบภารกิจอันใหญ่หลวงแค่นี้ แล้วนับตั้งแต่คุณภูมิธรรมมาเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นหรือมันแย่ลงหรือหนักขึ้น
อืม
แล้วเรามั่นใจได้แค่ไหน ผมเนี่ยทำงานเรื่องนี้มาสี่สิบปีนะครับ ไม่มีครั้งไหนที่หนักใจเท่าครั้งนี้ ที่หนักใจไม่ใช่อะไรหรอกหนักใจเพราะถามว่าเรื่องนี้เราจะพูดกับใครอย่างบางเรื่องที่ผมเห็นผมหนักใจนะ และผมจะพูดกับใครได้ แค่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเนี่ยหาคนพูดด้วยไม่ได้อะ
ผมถามอย่างนี้ได้ไหมว่าคุณทักษิณ ในตอนนี้เป็น ที่ปรึกษาประธานอาเซียนอย่างคุณอันวาคุณทักษิณพูดเองบอกว่า ตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนเรากำลังหาวิธีดับไฟใต้และเชื่อว่าได้ทำแล้วกำลังจะทำให้สำเร็จ ไม่ไม่ไม่จริงเหรอครับ
คือผมคิดความตั้งใจจะทำมีแต่ว่าทำยังไงล่ะครับ เพราะอันวาอิบราฮิมเนี่ยก็หน้าใหม่เข้ามานะครับไม่ได้มีบทเรียนไม่ได้มีประสบการณ์นะครับ และไม่ได้รู้จักสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราดีพอ อันวาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุสลิมสายตะวันตกนะครับ เพราะคนมาเลเซียเนี่ยไม่ได้ถือว่าเขาเป็นปากเสียงให้กับพวกอนุรักษ์หรือเป็นเป็นพวกประชาชาติมาลายูนะครับ เพราะอันวาเนี่ยก็ถือเป็นปากเสียงให้ตะวันตกนะครับ
แต่เราก็มีการข่าวบอกว่าก็เวลาเขาก่อความไม่สงบเสร็จเขาก็จะกลับข้ามพรมแดนไปไปหลบอยู่ในในมาเลเซียอ่ะอ่าอ่าอ่าเราพูดงี้
กลันตันนะนั่นแหละนั่นแหละแล้วเนี่ยทำอะไร
แล้วคุณทักษิณไม่สามารถจะไปทำให้ เรื่องตรงนี้ดีขึ้นเหรอ
ก็เนี่ย ก็เนี่ยก็มีหน้าที่ก็ต้องไปทำไปแก้กันไปนะครับแต่ว่าใครล่ะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ย วันนี้ผมถามว่าเนี่ยใครเป็นทีมงานด้านความมั่นคงของรัฐบาลตอบผมหน่อยดิ อย่างในสมัยป๋าเปรมนะก็ถ้าเรื่องความมั่นคงก็โน่นอ่ะบิ๊กจิ๋วประสงค์สุนทรีเนี่ยไปสองคนเนี่ย
อันนี้เชื่อถือได้
ได้ได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้ไปถามใคร
อ่า
หรือสมัยพลเอกประยุทธ์ก็ยังมีคนดูแลรับผิดชอบนะลุงป้อม
ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ไปถามว่าไปถามใคร
เออ
อย่างนี้ผมมาเรื่องอะไรผมไม่รู้จะพูดกับใคร
คือมันมีหลายเรื่องราวที่คุณไพศาลรู้มา
ครับ
ทั้งลึกทั้งตื้นทั้งทั้งเปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้
ครับใช่ ใช่
อึดอัด
อึดอัดจะพูดกับใครได้
แล้วเห็น เห็นแล้วสถานการณ์ใต้นี่จะยิ่งรุนแรงขึ้นไหม
จะรุนแรงไปเลยเพราะไม่มีคนแก้รับผิดชอบอะไร แล้วถามว่าทหารที่รับผิดชอบในพื้นที่ใครกล้าทำอะไรไหมถูกเบรกหมด
โดนเบรก
ยกตัวอย่างเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยเราไปเดินลาดตระเวนให้เขาฆ่าเนี่ยเท่าไหร่ต่อปี เอาทหารไปเดินลาดตระเวนนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ว่าลาดตระเวนโดยมอเตอร์ไซค์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยให้เขาฆ่าตายปีละกี่ศพแล้วคุณคิดแก้ไขไหมผมพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเอาไปใช้ เวลานี้ในโลกเนี่ยมีประเทศไหนบ้างที่เอาคนไปเดินลาดตระเวนเขาไม่มีแล้วเขาเอาโดรนขึ้นไปลอยอยู่บนอากาศนี่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
มีอะไรก็โดรนนี้ก็จะถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาที่ศูนย์บัญชาการศูนย์บัญชาการก็จะสั่งโดรนอีกตัวหนึ่งไปปฏิบัติการอาจจะไป ส่งเสียงออกลำโพงว่าเฮ้ยมึงกูเห็นมึงแล้วนะมึงไปซะหรือไม่ก็ไปซัดมันเลยก็ได้
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้กันหมดแล้วหนึ่งค่าใช้จ่ายถูกสองปลอดภัยกว่าสามมีประสิทธิภาพมากกว่า คุณเอาคนไปยืนเป็นลาดตระเวนเนี่ยคุณได้ วันหนึ่งได้กี่ครั้งอันนี้ตระเวนตลอดแล้วโดรนเดี๋ยวนี้ก็ถูกจะตายไปทำไมคุณไม่ทำผมเสนอแนะเท่าไหร่นะไม่มีใครเอาด้วยสักคนหนึ่ง
อืม
จะชวนใครไปดูงานเขาไม่กล้าไปทุกคนเงียบเราตัวรอดเป็นยอดดีหมด เนี่ยวันนี้สภาพมันเป็นอย่างนี้เอาชายแดนภาคเหนือใช่ไหมใครลุกล้ำเข้ามาเราไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่มีการลาดตระเวนเอาฐานไปลาดตระเวนก็ถูกเขายิงถูกเขาไล่ เนี่ย
อืม
แล้วเราไม่ให้เครื่องมือเขา ให้เขาไปทำหน้าที่เนี่ยวันนี้พูดกับใครผมถามหน่อยดิ แล้วคนถ้าถ้าถ้าคนเป็นมวยนะครับไม่ต้องรอให้ใครเสนอหรอกครับตั้งงบประมาณไปก่อนเลยซื้อโดรนมาขึ้นลาดตระเวนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นลาดตระเวนตามแนวพรมแดนทางเหนือ มันก็ประหยัดเวลามันก็ save ชีวิตของทหารถูกไหมครับ แล้วก็ประหยัดรายจ่ายด้วยและปลอดภัยด้วยมีประสิทธิภาพด้วย
อืม
แล้วอาจจะเป็นมีโดรนโจมตีด้วยก็ยังได้แล้วคุณทำแล้วบอกคุณไม่ทำ
อ่า คือมันมีวิธีที่จะทดแทนกำลังพลได้เยอะแยะเลยใช่ไหม
แล้ว เยอะแยะเลยครับใช่แล้วคุณไม่ทำ
อืม
แล้วใครเสนอมั่งไอ้ทหารในพื้นที่มันก็ไม่อยากเสนอ
เพราะเสนอขึ้นมาก็แป๊กเดี๋ยวโดนหมายหัวอีก
ก็แปลกใช่ใช่ใช่มึงรู้เรื่องในนี้เหรอ
อ่า
เนี่ย วันนี้อย่าว่าแต่เสนอเลยนะครับชวนไปกินข้าวยังไม่มีคนกล้าไปกินเลย
เพราะเพราะ เพราะอะไรเพราะกลัวหมายหัว
เพราะกลัวว่าถูกเพ่งเล็ง
อ๋อทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาละเราคุยกันถึงตอนนี้เนี่ยด้วยเวลาจริงๆสุดท้ายความจริงที่น่าเศร้านะผมลองวิผมลองติดตามข่าวดูคือต่อให้จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นในเชิงการเมืองเรายังคงต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ผมหวังว่าถ้ามีการอภิปรายทั่วไปไม่ว่าใหญ่ถ้ามันข้อมูลมันชัดเจนนะครับอาจจะมีผลต่อการปรับคณะรัฐมนตรี เพราะคุณทักษิณผมเชื่อว่าแกก็ไม่ดื้อนะ ถ้าเกณฑ์รัฐมนตรีคนนี้ทำงานไม่ไหวจริงเนี่ยแกปรับนะ
เมื่อกี้สามตำแหน่งอะที่พูดบอกใบ้มาแล้วอะ
ก็หลายตำแหน่งอะ
<laughs> ตอนนี้เยอะกว่าสามแล้วนะ
มีตำแหน่ง มีตำแหน่งไหนบางที่ไม่อยู่ในข่ายเนี่ย อันนั้นที่ผมประเมินวิเคราะห์ก่อนที่จะยื่นว่ายื่นนะครับเพราะมันกระทบรุนแรง ครั้งนี้รุนแรงไม่รุนแรง
เอาเอาตัวเต็งเอาตัวเต็งหน่อย
พาณิชย์นี่รุนแรงไหม
คลังพาณิชย์กลาโหมแล้วมีอีกไหม
กลาโหมครับ มีเยอะแยะจับไปตรงไหนก็ใช่แต่นั้นแต่เนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยไหมที่มีข่าวเช้าโชว์อยู่ทุกวันเนี่ยจะทำอะไร
โอ้มันข้ามพรรคไม่ได้ไปยุ่งกับคนอื่นเขาไม่ได้สิ
ก็ปรับคอรมอนะครับปรับได้แต่มันจะปรับไม่ได้
ปรับใหญ่ไปเลย
ใช่
อ่านี่เรายังไม่ได้คุยเรื่อง อะไรนะสำนักงานประกันสังคมใช่ไหม
ใช่
ซื้อตึกกี่บาทนะครับ
ตึก สามพัน ล้านแต่ไปซื้อ เจ็ดพัน ล้านอย่างเงี้ย
<laughs> นี่แหละคุณผู้ชมเอาแค่นี้ก็พอเพราะฉะนั้นต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดถ้าไม่เกิดขึ้นประนามได้เลย
เป็นความรับผิดชอบของฝ่ายค้าน
อ่า
ถ้าการอภิปรายนี้ไม่มีขึ้นนะฝ่ายค้านต้องรับผิดชอบ พี่น้องประชาชนต้องจับตานะครับว่า
ฮะ
จะมีเล่นเล่เพทุบายใช้เล่ห์กลมาตบตาประชาชน
ฮะ ฮะ
หรือเปล่า
อ่าคุณไพศาลพืชมงคลแล้วบอกอย่างนี้แล้วฝ่ายค้านคุณไปจัดการเอาคุณจะถอยครึ่งก้าวคุณจะถอยสามก้าวคุณจะอะไรต้องมีการอภิปรายเด็ดขาด
นั่นเป็นหน้าที่หลักของฝ่ายค้าน และปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ไม่ต้องเล่นแง่อีกแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ ครับ